R dot io เอาละครับสวัสสวัสดีครับพบกับโอ๊ตคุงเกมเมอร์ในเกม Arrow dot io เอาพิมพ์ชื่อกันเลย โอ๊ตคุง โอ๊ตคุงบอ เกมตีไม่ได้ละ เอาพิมพ์ได้แค่นี้ครับ โอ๊ตคุงนะครับ เริ่มเล่นเลย อ่าใช้เพื่อเดิน เก็บปึ๊บ ใช้เพื่อยิง อุ้ยนัดเดียวตาย แต่ผมว่าพอเล่นน่าจะไม่อะ เอาเลือกอาวุธครับ มาธนูสองครับอืมอืม ผมว่าตายเริ่มแรกเลย จนมุมแล้วนาย เอาเลือดเอาเลือดโอ้โหเจอเจอสอง นี่อืมได้แล้วครับ เลือก จรวดติดตามดีไหมวะ เลือกจรวดติดตามครับว่ามันอืมโอ้โห เจอซามูไร เอาแอคแท็กเพิ่มครับ มันโจมตีเพิ่มนะครับ อืม ตายอ้าว จะเล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับไม่ครับ ตาหนึ่งผมต้องเอาจริงแล้ว Let's go ธนูสองคม นี่ยิงทีละสองไปเรื่อยๆยิงมั่วๆเจอแล้วเจอเจอศัตรูแล้ว นี่โดน ไม้จิ้มฟันปะทะธนูนี่ เออ เดินทำเลือดได้สองครั้งเว้ย ยิงทีละสองนัดนี่นี่นี่ ตุ้ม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 จนมุมแล้วเพื่อนตายตาย ผมนั่งโจมตีเพิ่มด้วยนะอย่าลืมนะไอเดวิดนี่ เออเรื่องอะไรดีครับยิงด้านหลังด้วยครับนี่ด้านหลังนะยิงเพื่ออะไรไม่มีใคร จะตายแล้วจะตายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยเลือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลือก เลือกดาวกระจาย ใครมาใกล้โดนดาวกระจายตาย เลือดเก็บเลือดเก็บเลือด เก็บเลือด อุ้ยอุ้ยอุ้ย งอคงงอคงอาวุธงอคง เลือก เออเอาเกราะครับ นี่เกราะสีม่วงเอาเลือดเต็มเต็มเต็ม เต็มแล้ว โอ้ได้ที่สามแล้วครับ ที่สองแล้ว โอ้ยอาวุธงอคงอืมจะไฟเหรอจะไฟตายเอาตายแล้ว อืม อาวุธอะไรอาวุธอะไร อะไรวะธนูธนู เจอธนูหน่อยนี่ ตูมตายไม่ตายเอาทะลุกำแพงครับ ยิงทะลุกำแพง ติ้วติ้วทะลุกำแพงติ้วติ้วมาฆ่ามาฉันทะลุกำแพงได้ ออกมาสิไอวินนี่เออ พวกเรา จัสติสเรียกกรีนแอโร่อัดทุกคนให้ตายไปหมดเลย ได้ยินแล้ว อัดธนูอยู่เนี่ยตะ ใครแย่งฉันฉันจะฆ่าคนนั้น อืมหวัดดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยค้อนก็กระเด็นเว้ย ตาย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  อ่าผมบอกแล้วไม่มีวันตาย อ่าเลือดเลือดเลือด นั่นอืมเลือดอุ้ย คนเกิดเกิดพอดีเลย จนมุมก็เออมายิงฉันสิ เอ้ย อืมต้องรอด อ่าอยู่แต่ในเนี้ย ไปไหนละ ใจ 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 อ่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี หน่อยก็แล้วกัน เพิ่มก็ต้อยเดียว ยิง ยิงสิ โดนโดนดิวะ ชื่อลิลี่เอ้ย โอ้ผมที่สองแล้วเอาเล็งได้ไหนเล็ง โคตรเล็งเลยอ่ะก็เท่าเดิม หรือว่ามีเล็งแต่เราไม่เคยเห็น ตายไปแล้วหนึ่งศพ ผมจะให้เลยเต็มเลย ไปไหน ชื่อกิโอกิวกูโกกูโออยู่ครับ ผมว่ามาจิ้มฟันอุ้ยอุ้ย ตายตายตาย ไม่ตายเพิ่มสองอ่ากลายเป็นสี่ไปสามนี่ เลือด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  นุ่มโดนโดน โดนยิงแล้ว ยิงไฟอ่ะยิงไฟอยู่แล้วเจอสามนัดกับไฟลูกเดียวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นตายตายตาย เอาเลือดเอาเลือดเออดีเพิ่มเลือดละ โอ้ยเจอคนตายสิ ตายสิตายสิ โย เออเร็วๆฉันอยากสู้ฉันอยากสู้ตาย ตาย ฉันอยากสู้ไอ้ปีศาจเด็กทารกใกล้ตัวตัว ยังไม่ตายไอ้นี่ไหน โอ้ทำไมเราไม่มีสัตว์เลี้ยงอ่ะ พวกลูกน้องกระจอกอ่ะ มันมีด้วย ผมเคยเห็นอยู่ โอ้ย โอ้ยไม่มีตัวเลี้ยงเอา attack เพิ่ม อุ้ยเราที่หนึ่งแล้ว เออจนมุมจนจนยิงไม่โดน โอ้ นี่มันตัวเดิมไม่ใช่เหรอ เออ ไปตามหาศัตรูก่อน ไหนบ้างอัพละ อ่า เลือกหนึ่งยิงหนึ่งนัดได้สองเลือดครับดูดิ มันก็สองอยู่แล้วนี่วะ ซามูไร นายไอ้ไม้จิ้มฟันมาสู้กัน อุ้ย จรวดเลยมันใช้ missile นาย ทำอะไรเพื่อนเรา เออเอาเลือดเพิ่มดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนป่าร้อยตอนนี้ จนมุมแบบโคตรหาครับ เอาป้องกันเพิ่มครับ ลาลาลา อ่านี่นี่ไปไหนลุมสองก็รอดได้ นี่ตาย ไหนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตายยังตายตาย ตายกันแล้วครับ เลือดยิงหน้ายิงหลังนี่ยิงหลังมีสองนัด ยิงหลังมีสองนัด เจอเด็กทารกพาค้อนครับ ไม่ สามนัดปะทะค้อนหนึ่งอ่ะอุ้ยอุ้ยน้ำน้ำ เขาเล่นน้ำ ตายตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตัวก่อน เจอแล้ว ไม่ ไม่ตาย ตายนี่ฆ่าอะไรแล้ว ยิงธนูทำให้พลังโจมตี ธนูรุนแรงขึ้น ตายตายตาย เลือดเลือดเลือด ยิงไฟอยู่ได้ตายตาย พ่อมดเด็กทารกตายแล้วครับ น้ำ เอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเวลเวลโอ้ตายตาย ตาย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  โอ้ยนิดเดียวอ่ะหายไปไหนหายไปไหน หายไปไหนหายไปไหนเลยว่าอัพแล้ว เพิ่มอีกนัดหนึ่ง จุดสี่นัด สี่นัดจะตายแล้วฉัน level up อีกแล้วโอ้โห เอา attack เพิ่ม defense เอาเฮ้ยเลือดลดเลยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว อุ้ย level up เลย เพิ่มอีกห้านัดโอ้โห แรงน่าดู ปูไม่ไอเด็กนี่ก็ ไม่ โอ้ยเร็วๆ ตอนนี้ ต้องการศัตรู ศัตรูอยู่ไหน นี่แน่ เออ เอาพลังป้องกันเพิ่ม อืม อืม ตอนนี้เวลจะตันแล้วหรือเปล่า น่าจะเวลตันสักยี่สิบห้าเกมนี้ หรือว่าอาจจะไม่มีเวลตันเลยก็ได้ โอ้ยเจอตัวมีเกราะเกราะแตกแล้ว อ่ะ ตายต่อหน้าต่อตา ตายต่อหน้าต่อตา stand by อืมอัศวินโนนเท่มากอัศวิน โอ้โห เด็กนี้ฆ่าหงอคง แล้วเราก็ฆ่ามัน รุนแรงมากห้านัด ตูมสองนัดตายเลเซอร์ โอ้โห มันเปลี่ยนเลเซอร์ เออยี่สิบสามก็คงยังได้ที่หนึ่งอยู่เหมือนเดิม คนป่าเอาเอาไอชาวล็อก ชาวล็อกมาสู้ไอชาวล็อก เพิ่มความเร็ว โยยิงยิงยิง อุ้ยมันเล่นน้ำ ยิง เด็กดีอีกแล้ว อ้าวเวลตันแล้วครับเวลตันยี่สิบห้าจริงด้วย ธนูกี่นัดแล้วนั่นอะ ยังห้านัดหรือสี่นัดแล้ว ห้านัดเหมือนเดิม โดนลุมเหรอโดนลุมโดนลุมตรงไหน ตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วตาย ตอนนี้ไม่สนเลือดแล้ว อยากสู้อยากโอ้ยจนจาคอนไว้อืม เลือดเต็มเหมือนเดิม มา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 สู้กัน ตัวใหญ่ปะทะตัวเล็กนี่อืมอืมน่าอีกแล้ว อ้าวที่ไอ้ธนู อืมอุ้ยเกราะตาย ตาย ตายยิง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  กลับบ้านดีกว่าแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่น arrow dot io ต่อก็อย่าลืมติดตามและกด Like Oat คงแกมากกันเยอะๆด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ